สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ วันนี้นะครับเข้ามาใส่ปุ๋ยปาล์มนะครับ ปาล์มแปลงนี้ก็ ปลายเดือนนี้นะครับ อันนี้ก็ต้นเดือน ปลายเดือนนี้ก็จะครบ 2 ปีเต็มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของคอมแพคนะครับ ฝั่งนี้เป็นคอมแพคกาน่า อีกฝั่งหนึ่งเป็นคอมแพคอิลูชันนะครับ ก็เข้ามาใส่ปุ๋ยนะครับ สิ่งที่เราเจอนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราไม่พึงประสงค์นะครับ นี่ก็คือนะครับ รังนะครับของจอมปลวก ซึ่งมันก็มาทำกันวันละนิด วันละหน่อย วันละนิด วันละหน่อยนะครับ ปลวกเนี่ยเป็นจอมขยันนะครับ เป็นจอมขยัน ขยันที่สุดนะครับ ทำนะครับโดยไม่เกี่ยง ทำวันละนิดนะครับ ทำวันละหน่อยจนนะครับ เราเผลอ พอเราเผลอเนี่ยก็จะเป็นจอมปลวกที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ทำการล้มออกยาก ปลวกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขยันนะครับ แต่บางครั้งถ้าเขามาขยันผิดที่ เขาเรียกขยันผิดที่ผิดเวลา ถึงเวลาก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เนี่ย เหมือนอันนี้เราออกนะครับ เราจริงๆอะเราแทงให้เป็นโพรงก็ได้นะครับ แล้วเราก็ใส่ยาลงไปครับ แต่ผมอยากจะเอาออกไปเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยพอเราใส่ยานะครับ เห็นไหมเนี่ย ตายละนะครับ นี่ตัวอ่อนตัวแก่นะครับ ตัวแม่ตัวอะไรก็ตายหมดนะครับ แล้วก็มันจะตายยกไปถึงรังนะครับ เพราะว่าเราราดสารเคมีลงไปนะครับกำจัดไปเลย แต่ถ้าเป็นมดคันนะครับ ตัวนี้ มดคันไม่ตายนะครับ กลุ่มของมดคันเดี๋ยวก็ต้อง หลายต้นนะครับ มีรังมดคัน มดคันไฟอยู่ ก็ต้องใช้วิธีในการฉีดอีกสารอีกประเภทหนึ่งนะครับ ยาอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นปลวกเนี่ย ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะตายดีนะครับ โดนนะครับ เนี่ยตายแล้ว มดคันก็มาเริ่มขนไปกินแล้วนะครับ ครับ ก็คือนะครับ หลายคนนะครับ ก็แค่เจาะให้เป็นรูนะครับ ลึกลงไปแล้วก็ใส่ยาลงไป แต่ผมอยากเอาออกให้มันหมดนะครับ ก็ แปลงนี้เจอนะครับ จอมปลวก ไปประมาณสี่ต้นนะครับ สี่กอที่อยู่ในกอปาล์มเลยนะครับ ทำการเอาออกไปแล้วสาม เหลืออันนั้นนะครับ ซึ่งอันนั้นใหญ่มากนะครับ ผมใช้รถไถนะครับ ดันไปสองรอบแล้วนะครับ คือช่วงก่อนหน้านี้เรา เข้ามาตัดหญ้านะครับ แล้วเราก็ใช้รถไถครับ อันนี้ก็เพิ่งก่อนะครับ นี่ก็เพิ่งก่อ เราใส่ลงไปเนี่ยครับ ตายยกรังนะครับ ตายหมดนะครับ เนี่ยที่ลูกมันอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกตัวลูกตัวแม่ตัวอะไรนะครับ ถ้าเราไม่กำจัดนะครับ มันก็จะใหญ่เรื่อยๆ หรือนะครับ หรือเราแทงดินออก แทงดินออกนะครับ แล้วก็ ไม่ราดยาหรือราดสารเคมีเนี่ย มันจะไม่ตายนะครับผม มันก็จะก่อมาอีก นี่นะครับ เนี่ยคือตายยกรังแล้วก็ จะไม่นะครับจะไม่ก่อ จอมปลวกขึ้นมาอีกนะครับแต่ถ้าเราไม่ราดสารเคมีนะครับเราแทงนะครับถ้าเราแทงทลายอย่างเนี้ย นะครับแล้วเราก็ไปไม่ราดสารเนี่ย ไม่เกิน5วันนะครับมันก็จะขึ้นมาทีละนิดนะครับ เหมือนต้นแรกนะครับที่เราดูเมื่อกี้ต้นนั้นนะผมใช้รถไถดัน2รอบแล้วแตกไปแล้วเหลือประมาณใหญ่กว่าหัวเข่านิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้ามานะครับนี่รอบนี้ก็ใหญ่อีกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันพัฒนานะครับ มันก่อลูกๆออกมาด้านข้างอีกประมาณ2 ถึง 3รังนะครับ นี่นะครับนี่มารังหนึ่งนะครับนี่เราจะไป นี่อีกรังหนึ่งตรงออกแล้วแล้วก็อันนี้นะครับ แสดงว่าข้างล่างเนี่ยเต็มไปหมดแล้วนี่ครับเราเจาะประมาณนี้ก็พอครับแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ นะครับใส่ยาลงไปเลยนะครับ นี่ครับถ้าเรายังไม่ราดยาเนี่ยเห็นไหมมันไม่ตายนะครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมตัวอ่อน พวกตัวอ่อนตัวอะไรเขายังไม่ตาย นะครับเหมือนเราขุดจากนี้เสร็จนะครับไม่เกิน3วันนะครับเดี๋ยวมันก็ก่อกลับมาเหมือนเดิม นี่รอบที่แล้วที่ผมดันดินลงมานะครับ เนี่ยพังทลายไป2รอบแล้ว ดูนะครับดูการก่อตัว อันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพยายามแทงเอาออกให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ ใช้ยานะครับรดกับเนี่ยพอรดน้ำจะลงได้ดีนะครับหรือว่าคนใช้ถังฉีดนะครับแต่ถังฉีดมันฝอยละอองอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่มของ อิมิดาฟอซิตนะครับตัวนี้ความเข้มข้นของยาเนี่ยจะอยู่ที่ 5% ครับสมัยก่อนมันมีพวก 20% ตัวนั้นจะเข้มข้นดี แต่ปลวกเนี่ย 5% นะครับ 10 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับไอ้นั่นก็คือ1ขวดเนี่ยจะได้น้ำประมาณ 1,000 ลิตรนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากให้ตายดีเมื่อกี้ผมใส่ไปเลย20นะครับใส่ไปเลย20แล้วก็ แป๊บเดียวนะครับหันหลังก็ตายเลยนะครับก็ ต้องใช้ยานะครับถ้าเจอเราต้องใช้ยาไม่เช่นนั้นมันจะไม่ตายครับมันจะก่อนะครับ ที่โคนปาล์มเราแล้วมันทำให้ต้นปาล์มเราต้นนั้นก็คือ เราไม่สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้เลย นะครับอันนี้คือข้อนะครับ ที่เจอครับคือแปลงนี้เราไม่มีทำไม่ได้ไถ ล้มไม้เสร็จกวาดเผาปรับดินเสร็จนะครับเราขุดหลุมปลูกเลยแปลงนี้ผมไม่เคยไถนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบไถดินนะครับเพราะว่าปลูกปาล์มเนี่ยผมอยากให้ดินเสมอผมขุดเฉพาะบริเวณโคนต้นจัดการบริเวณโคนต้นนะบริเวณโคนต้นเราเนี่ยก็จะมีข้างล่างก็มีขี้แพะมีแกลบดิบมี ปุ๋ยมีอะไรข้างล่างครับที่ในหลุมนะครับแล้วบางอย่างปลวกมาอยู่ประมาณแปลงนี้เจออยู่ที่ประมาณนัก4ต้น5ต้นนะครับก็มีแปลงข้างบนอีกนะครับอีกประมาณ 2-3 ต้น ส่วนที่เหลือก็จะเป็นในกลุ่มของมดคันไฟ ครับมดคันไฟเนี่ยข้อเสียของมันก็คือมันจะขึ้นกินบริเวณลูกบริเวณทลายแล้วมันทำให้เวลาเราจัดการเนี่ย ยิ่งมาแทงลูกเนี่ย มันก็จะ กัดมันก็จะโอ้เสร็จร้อนเสร็จไหม นี่ครับในกลุ่มของมดคันไฟ ผมลองเอายามาราดดูนะครับไม่ เกิดปฏิกิริยาอะไรนะครับในกลุ่มของยาที่เราใช้กำจัดปลวกครับเนี่ยลูกนะครับพอออกมามดคันก็จะมาอยู่แล้วมันจะลำบากนะครับผมตัด โอเคนะครับนี่ก็คือพามาดูนะครับว่า สวนปาล์มนะครับ สิ่งที่ก่อร่างสร้างตัว ได้ดีและเร็วและขยันก็คือปลวก แต่ถ้าอยู่ผิดที่ผิดเวลามันก็ใช้การอะไรไม่ได้ครับ ต่อให้คุณใหญ่แค่ไหนนะครับเขาก็ต้องกำจัดคุณอยู่ดี เหมือนเราทำนะครับธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนะครับถ้าเราขยันนะครับทำในสิ่งที่ดีนะครับ มันจะไปช้าหน่อย แต่มันก็มั่นคงถาวร แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ สีเทาสีดำสีอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีนะครับต่อเราใหญ่มากแค่ไหนนะครับ สุดท้ายนะครับ เราก็ล้มละลายหรือว่ามี สิ่งที่จะมาทำให้เราเกิดปัญหาอยู่ดีนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามนะครับ YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับ สวัสดีครับผม